ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนู่นนาทีมาแล้วค่ะ มาแล้ว
ใช่ยาดียาดี
โอ้มือโอ้เดี๋ยว
โอ้วันนี้ดูคึกคักนะฮะ
อ่ะ
ไม่เดินไปไหนมา
โอ้ไปนั่นแหละ ครับผม
อ่ะอ่ะ
ครับ
อ่ะอ่ะโทษมาต่อย
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในอีพีต่อไปคลิปต่อไปนะทุกท่านเนาะสวัสดีครับผม
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่มีคนไม่ได้ เมื่อคืนนี่คนบางคนนะไม่ได้กินซอยจุเลยงอกเมือเลย นะ งอกเมือ
หิวข้าวเนี่ย
อดกิน ซอยจุ งึดหลาย
ไม่ไหลป่ะ หิวข้าวไม่กินข้าวเนี่ย
อ่า อ่าฮะอ่ะ
เขาข้าวเขาข้าวอะไรกันอ่ะ
หืม
เขาข้าวอะไรกันอ่ะ
ขายของที่ไม่ได้สุกค่ะขายหน่อไม้
ผลไม้
อืมสั่งข้าวให้แน่
อืมเอายาอะไร
บ่สั่งข้าวให้เจ้านั่นแหละค่อยกินแล้ว
ยากินอะไรไปแล้ว
อืม
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
โอ้ยอีหยังวะมันคือเป็นจังสัน เอ
สัญญาณบอดี
อสัญญาณของไอ้รถลูกสาวอันนี้
ใช่สัญญาณบอดี
สัญญาณไม่ดี
ใช่
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมฮิปโลโทรไปสั่งเรียปวดท้องเป็นโรคกระเพาะ
ไม่มีเบอร์แกเลย
หืม
ไม่มีเบอร์แก
ไม่ร้อนครับ
เออร้อนร้อน
อ่ะให้มาต่อยโทรสั่งข้าวให้นาทีแน่
นี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ไรของค่อยนี่
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะอีพอ
ของช่องบุญรอด ช่องบุญรอด
ช่องบุญรอดเหรอ
อืมแม่มันอะ
ฝากช่องบุญรอดด้วยนะพี่นะครับไปติดตาม
รถลูกสาวยายรองช่องบุญรอดมันหาเงินอืม
อ๋อช่องบุญรอดบอกอ๋อช่องบุญรอดครับไปกดติดตามช่องบุญรอดด้วยนะพี่ครับ
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่แน่อีแม่ พี่ทีหวัดดีครับเฮงเฮงหวัดดีครับ
เจ้าเห็นหุ่งมาตัวน้อยก็ได้
ฮะเห็น
ตัวมันเล็ก
ตัวเล็กๆนี่แหละสั้นๆประหันหน้าชนกันป้าป้า ยาย ยายข้าวยัง
กินแล้ว
ฮะ
ใครอยู่จนจะวันเที่ยงแล้วเขาไม่กินข้าวเลย
ทรงผมจ้าบไปกดติดตามช่องบุญรอดด้วยนะครับบุญรอดหลานยายรอง
รถ
ฮะ
ลูกสาวยายลอง
อ๋อช่องรถลูกสาวยายรอง
อืม
ทรงผมจ้าบจ้าบไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล
เอฟซีเวียนหัวอยู่ขนาดจับขึ้นจับลงปู้ย
<laughs> ไปติดตามช่องรถลูกสาวยายรองด้วยนะครับ
อืม
นะไปกดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ วันนี้ยายรองมาถึงกี่โมงแม่กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินอีกไหมสั่งให้
อืมอิ่มเหรอ
ฮะ
อิ่มเหรอ
เอาอะไรมากินเล่นไหม
เอาอะไรไม่มีไม่อยาก
ฮะ
เมื่อคืนมันปุ้นท้องปุ้นไส้ปุ้นพุงว่ะ
อ้าว
มันไม่ได้กินอ่าซอยจุมันเลยขึ้นไส้
เออเมื่อวานไม่ได้กินซอยจุ๊ผมเลยกลับเลยผมก็เลยกลับเลยเมื่อวาน
มันเคยว่ะ ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากินซอยจุแล้วนะ แม่พยาธิก็นอนอยู่เองแม่งมันบ่ได้ตีงสักเม็ด
เออ ยายจ๋าอยากกินกาแฟไฟค่ะพี่อาทีอ๋อจัดให้แล้วหนึ่งลังเมื่อวานเจ
เอา
้
ก็ตอนเย็นค่อยกินกินตอนนี้มันร้อน
จัดให้ยายเสมอไม่ให้ยายขาดของพวกนี้ เอฟซี ผมไม่เคยให้ยายขาดอ่ะ
เพราะว่า เออเพราะว่าอ่า
นะ
คนก็คนมันรักจะพูดยังไงก็
ใช่
เดี๋ยวยายจะพูดว่า
ว่า
ก็คนที่เรารักนะไม่อยากจะให้คนอื่นมาแตะได้เหมือนยายจริงๆได้
แมนเหมือนกันใช่แมนแมนแมน
จริงๆถึงจะพูดผิดพูดถูกก็ช่างไม่อยากจะให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
แมน แมนยายพูดถูกนะ
ถูกไหม
ถูกยายพูดถูก
ก็คนที่เรารักอ่ะ
ยายพูดอีกก็ถูกอีก
อ่า มาพูดไหมถูกไหม
ถูกต้อง
เออเหมือนคนอื่นนะ
นะครับ
เอฟ ซี รักลุงนี่เห็นไหมใครว่าให้ลุงก็โอ้โห
อืม เรียบร้อยเลยล่ะ
ทัวร์ถล่มเลยนี่คือความรักค่ะ
ทัวร์ถล่มละ ใช่ครับนี่คือความรักที่แท้จริงของเอฟ
ความรัก ความรักนี่มันจะไปโทษเขาไม่ได้ว่า
ซี ยายเขาถามว่าแม่นอีหลีป่ะยายแม่นจ้า
แม่น
เมื่อวานจัดให้ยายไปแล้วหนึ่งลัง
แม่น ไม่ได้ขี้ตัว
เออวันนี้กี่ตัวบอกถามบอกดิ
อืมไม่ได้โกหกหรอกแต่ตอแหลชื่อ
เอ้ย ยายวันนี้ผมเคยปล่อยให้ยายอดไหม
ๆบ่เคย
เออได้ยินได้ยินบอกหูอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าใครถ้านาทีนะอันนี้บอกตรงๆ
อืม
ถ้าเขามาถ่ายคลิปยายเขาก็
มีน้ำใจตลอด
อ่ามีน้ำใจเขาไม่ได้ขี้โกงยายดอกแต่ยายก็ไม่เรียกร้องว่านาทีเจ้าต้องเอามาให้ค่อยเท่านั้นนะเท่านี้ไม่เคย
ไม่ได้โกงยาย อ่ะวันนี้วันนี้ วันนี้เอาไปห้าบาท
ไม่ต้องละไปทำไมเงินก็มีอยู่
<laughs> ยินนี้กินอะไรกันดีเรา
ไม่มีอะไรก็เวลานั่นแล้วก็ค่อยกินมันมีอันกินอยู่
ฮะ กินอะไรกินอยู่ ใครเข้ามาใครเข้ามากดไลค์ให้ยายด้วยนะครับ
เอฟซี กดไลค์ให้รถลูกสาวยายลอง <laughs> กดให้ยายมันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เออ กดไลค์ แล้วก็ช่องยายไลค์ยัง
ยังเดี๋ยวลงอันนี้ก่อน
เออ
ช่องยายไลค์นะมันต้องดอกค่อยยังบ่ทันว่าวดอก
ยายจ๋าอยากกินซอยจุเออผมก็อยากกินเหมือนกันนะ
เอออยากกินอะ
เออหนู
แม้เมื่อคืนนี่นะ รู้ไหมนาที
ห้าบาทที่ทองเหรอคะทองม้วนจ้าเฮงเฮง
ยายน่ะ นาทีเมื่อคืนนี่นะยายนะเอาผักกาดหุ่นนะผักกาดที่เรากินแล้วมันเสียดังนะ
<laughs> ฮะ เออ
เอามาว่าจะกินกับโชจุ
เออ
งามงามคอยเด็ดมานะ
วันนี้วันนี้วันนี้
แล้วผักที่ยายปลูกเลยนะ
เหรอ
อืมอยู่
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้วันนี้ผมไปทำธุระตอนเย็น วันนี้
แล้วพรุ่งนี้จะไปยังไงอะ
อะไรนะ
ไปศาลอะ
ยายไปรถไปรถใครอ่ะ
ก็ลุงเอารถไปป่ะล่ะ
น่าจะเอาไปแล้ว
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอียังอยู่ดอ
ถ้าลุงถ้าลุง ถ้าลุงเอารถน้อยเอารถปิกอัพไปยายก็ไปกับนาทีก็ได้
ไม่ได้ผมไปผมไปทีมงาน
บอกโอเคจ้ะ
ไม่ทีมงาน พูดไม่ได้
เออเออเออ
เดี๋ยว คุยหลังไมค์หลังไมค์
ผู้ผู้ผู้ใหญ่เนาะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้รักผู้ใหญ่โอ้ยมันต้องหลังไมค์เราพูดแค่นี้ก็หู้แล้วอืม
ทองม้วนจบค่ะพันนะ
อืม <laughs> พนะ
<laughs> นี่รองแกเป็นคนมีน้ำใจนะครับแกมาอยู่เนี่ยแกก็มาให้ มาให้เราถ่ายมาให้เราอะไรเราก็แกก็เป็นคนมีน้ำใจแกไม่ถือตัวบางครั้งก็นั่งหน้าน้ำบิดน้ำบูดน้ำเบี้ยวมาครับหักหักเช้ามาแล้วบูดน้ำเบี้ยวมาหักอารมณ์ไม่ดี บางวันก็ไปฟังใครพูดมาแล้วก็มาอารมณ์เสียใส่ลูกใส่หลานหน้าบูดหน้าเบี้ยว นะวันไหนผมด่าไม่ถูกใจก็ด่าก็ว่าก็หน้าเบี้ยวใส่ผมสามทุ่มมาดูผมผมด่าไม่ถูกใจแกก็แกก็ไม่พอใจผม
อืม
ด่ามากก็ไม่พอใจ นะไม่ด่าก็ไม่พอใจนะทุกวันนี้เลิกให้เลิกเลิกให้ผมด่าผมก็เลยไม่ด่านี่เพราะยายรองนะผมเลยเลยไม่ค่อยฟาด
อืม
ยายรองขอนะ
พลาดอยู่แต่ว่าพลาดน้อยๆอย่าไปพลาดทุกเมื่อหลายมันบ่ดี
เออ มันบอดีเนี่ยเห็นไหม
ถ้าเขาพลาดเรามาแรงเดี๋ยวเราค่อยจัด
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแม่เตือนลูกก็ฟังเห็นไหมผมอะครับ ช่วงเนี้ยวิธี ที่คุยทองม้วนยายบอกบอกแต่
<laughs>
เอฟ ซี ฟัง คือผมมาฟังยายนะยายบอกให้ให้ฟาดเบาๆช่วงนี้ผมก็เลยเบาลง
อืม อืม
นะวันไหนฟาดไม่ถูกใจหน่อยเช้ามาก็หน้าบูดหน้าเบี้ยวมาแล้วขี่รถมา
อื มมาต่อว่าบ่
อ่าวันไหนวันไหนฟาด
มาก็ต่อว่าให้ลูกให้หลาน
เออ เอฟ ซี เนาะทุกวันนี้ผมก็ฟาดน้อยลงนะทุบเลยครับไม่ฟาดทุบเลย นะแหม่แหม่พี่ทีฟาดทุกชั่วโมง <laughs> นะ
โอ้โห ค่ะค่ะ
ก็ไม่ฟาดหรอกช่วงนี้จะงดฟาดแล้วจะงดฟาดนะครับงดฟาดแต่ก็ต้องมีบ้างในบางเวลา
อืม อืมถ้าไม่จำเป็น
นะครับช่วงนี้ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ
ไม่ต้องพลาด
ใช่ไม่จำเป็นไม่ต้องฟาดนะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่า อืมเขาจะตั้งฉายาว่านาทีสายฟาด
เขาจะหาว่า ว่า เห็นไหมเขาตั้งใจให้ทีสายฟาด
เขาเขาตั้งให้แล้ว
เขาตั้งให้แล้วใช่ไหม
อืม
อืม
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เอาแล้วผมไม่ไม่ค่อยอยากจะไม่อยากจะฟาดเอาไว้เอาช่องผมเอาไว้แบบ
โอ้โห อย่าพูดเลยไม่อยากจะฟาดไอ้หน้าข้องกัง
ไอ้หน้าช่องติ่งไอ้หน้ากระลอยหมอยไอ้หน้าไม่หลบตัก ไอ้หลองชอบไอ้หลองชอบอ่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้จะชอบหรือไม่ชอบละ
ผมมี เอฟ ซี ที่เขามาดูเข้าใจอย่างไหมว่าคำว่าหน้ากระลอยหมอยคืออะไรอ่ะผมถาม เอฟ ซี ใครรู้อ่ะ
เอาเขารู้อยู่แล้วเขาบ่ได้ปึกเนาะ
หน้ากระลอยหมอยคืออะไรอ่ะ อ่ะผมถาม เอฟ ซี หน่อย ฮะ ใครตอบถูกนะอ่ะ
เขียนมาว่าแม่
ไอ้หน้ากระลอยหมอยคืออะไรอ่ะ
ให้เขาเขียนมาเลยอยู่ตรงนั้นอืมพิมพ์มาเลย
อ่ะพิมพ์มาเลยอ่ะ ไม่อยากฟาดจะฟาดทุกคลิปหน้ามีผมไอ้หน้ากระลอยหมอยคืออะไรอ่ะพูดมาเลยอ่ะ อ่ะใครอยากใครรู้พูดใครพูดพูดเลยว่าไอ้คำว่าหน้ากระลอยหมอยภาษาภาคกลางคืออะไร อ่ะเออ ใครรู้นะใคร
บออีสานนี่แม่
หน้ากระลอยหมอยอ่ะไม่รู้เหมือนกันกิฟซี่จาจุ๊บจุ๊บ
ขอจบคลิปแค่นี้มาฟัง
อ่านักใครรู้มั้งว่าหน้ากระลอยหมอยคืออะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะยาย
อย่าลืมเข้าไปดูคลิปยายเด้อจ้ะ
หน้าหมอผิดครับหน้าหมอผิดหน้าหมอผิด